มาอีกแล้วนะคะ ใครหาผ้าปีใหม่นะคะ แจกลูกค้าแจกเพื่อน แจกญาตินะคะ หรือเอาไปใช้เองนะคะ ผ้าจากราคา 100 บาทนะคะ ลดเหลือ 69 บาท ไว้แจกลูกค้าไว้ สมนาคุณลูกค้าปีใหม่นะคะ สีแรกเลยนะคะ เป็นสีแดงนะคะ ราคา 69 บาท ผ้ากว้าง 2 เมตร ผ้าไม่ลื่นไม่หลุดนะคะ รับรองนะ ไม่ลื่นไม่หลุดนะ นุ่งได้เลยนะ หรือเอาไปตัดเป็นชุดเป็นเสื้อ เป็นกางเกง เป็นกระโปรงได้หมดเลยนะคะ สีแรกเป็นสีแดงนะ สีแดงนะ เย็บถุงมาแล้วนะ สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะ สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ใครที่ อยากเอาไปให้ซื้อให้คุณแม่หรือว่า ซื้อฝากญาตินะคะ สามารถใช้ได้เลยนะ เนี่ยค่ะไม่หลุดไม่หลุดไม่ลื่นนะ เห็นไหมไม่หลุดไม่ลื่นนะคะ สีแรกเป็นสีแดงนะ 69 บาทเท่านั้นสั่งจองด่วนเลยนะคะ ใครที่เอาไปแจกปีใหม่สีที่ 2 เป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วลายสวยมากๆเลยนะคะ ลายน้อยนะคะ ลายอยู่ที่ปลายผ้า ต่อไปนะคะ สีที่ 3 เป็นสีฟ้าค่ะ สีฟ้านะ แล้วก็ต่อไปเป็นสีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาลนะ เดี๋ยวไปเร็วๆเลยนะ ต่อไปสีบานเย็นค่ะ สีบานเย็นนะ ต่อไปสีดำค่ะ อ๋อไม่ใช่สีดำสีเขียวนะ ตัวนี้เป็นเขียวหัวเป็ดเลยนะ เขียวหัวเป็ด ต่อไปนะคะ เป็นสีม่วงจ้ะ สีม่วง ต่อไปนะคะ เป็นสีส้มนะ เป็นส้มพาสเทลสวยมากๆเลยค่ะ ต่อไปเป็นสีดำบอกเลยว่าสวยทุกสีนะ สั่งจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ 69 บาทเท่านั้นนะคะ 69 บาท เย็บถุงแล้วไม่ลื่นไม่หลุดนะคะ ไม่ลื่นไม่หลุดนะ เห็นไหมสีดำนะ โอเค ใครที่สั่งนะคะ รีบสั่งเลยผ้ามีไม่เยอะนะ แจกปีใหม่สั่งไปเลยทีละเยอะๆนะคะ รับรองคุ้มแน่นอนนะคะ อย่าลืมดู EP ตรงนี้นะ หัวมุมบนด้านซ้ายมือของคุณลูกค้านะคะ ร้านเราอยู่ที่จังหวัดตรังอำเภอห้วยยอดอีกสาขาอยู่ที่ห้างสิริบันนะคะ ในอำเภอเมืองนะ ขอบคุณมากค่ะ